สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับ สำหรับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสองตัวบนนะครับเอามาฝากกันนะครับให้พิจารณานะครับในงวดนี้ ว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับสถิติก็เข้ามาหกงวดติดนะครับ อนาคตนะครับเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับ เรามาดูนะครับงวดแรกนะครับ คำนวณจากสิบหกมีนาคมนะครับเส้นสีแดงจะเป็นหลักสิบนะครับ เส้นสีน้ำเงินจะเป็นหลักหน่วยนะครับ เรามาดูเส้นสีแดงหลักสิบนะครับตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยบนหลักสิบบน หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ อย่างงวดแรกนะครับแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์ สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับ ได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสองนะครับบวกสองคงที่นะครับได้เลขสามนะครับทั้งหมดสามตัว หลักหน่วยก็สามตัวเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยนะครับเส้นสีน้ำเงินนะครับตำแหน่งก็คือหลักแสนหลักหมื่นนะครับบวกกันแล้วก็สองตัวล่าง ศูนย์บวกสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับ ได้เลขสองตัวแรกบวกสี่นะครับเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับสามตัวเหมือนกันนะครับกับผลรางวัลที่ออก หนึ่งเมษายนนะครับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวบนนะครับศูนย์เจ็ด หลักสิบคือเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยคือเลขเจ็ด งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วดักหลักสิบนะครับได้เก้าศูนย์สองหลักหน่วยได้ หกศูนย์หนึ่งนะครับ กับผลรางวัลที่ออกศูนย์หก หลักสิบคือเลขศูนย์นะครับหลักหน่วยคือเลขหก งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วนะครับหลักสิบได้แปดเก้าหนึ่งนะครับหลักหน่วยได้ห้าเก้าศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกหนึ่งเก้า หลักสิบนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่งหลักหน่วยคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับหลักสิบนะครับบวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นแปด แปดเพิ่มสองเป็นสิบ เจ็ดแปดศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับบวกกันแล้วได้สามนะครับสามตัวแรกบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกนะครับเก้าศูนย์สาม หลักสิบบนตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์หลักหน่วยคือเลขสาม งวดต่อมานะครับหลักสิบนะครับบวกกันแล้วได้แปดได้เจ็ดแปดศูนย์นะครับหลักหน่วย ได้สองหกเจ็ดนะครับ กับผลรางวัลที่ออก สองเจ็ดสองนะครับ หลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดหลักหน่วยคือเลขสอง ก็ ของงวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบเส้นสีแดงนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับได้แปด แปดบวกสองนะครับเพิ่มสองนะครับเป็นสิบ เจ็ดแปดศูนย์นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกศูนย์ สามบวกเก้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง ตัวแรกบวกสี่นะครับแล้วก็บวกหนึ่งนะครับสองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด กับผลรางวัลที่ออกนะครับ แปดเจ็ดสอง หลักสิบตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ดนะครับหลักหน่วยคือเลขสอง อันนี้เป็นสถิติ ที่ผ่านมานะครับเข้ามาหกงวดติดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดนี้เรามา ลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เส้นสีแดงนะครับหลักสิบนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกศูนย์ก็เป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ ตัวแรกเพิ่มหนึ่งนะครับ ได้ห้า ห้าเพิ่มสองนะครับได้เจ็ด ได้สี่ห้าเจ็ดนะครับหลักสิบ หลักหน่วยนะครับ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกสาม แปดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่ง ตัวแรกบวกสี่นะครับ ก็จะเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหกนะครับ ทั้งหมดหลักละสามตัวนะครับสี่ ห้า เจ็ดหลักสิบหลักหน่วยหนึ่ง ห้า หกนะครับถ้าจับคู่กันนะครับก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับก็จะมี หลักสิบนะครับมีสี่ ห้า เจ็ด ลองมาจับคู่ดูนะครับงวดนี้สี่ ห้า เจ็ด หลักหน่วยหนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า หกนะครับ ทั้งหมดเก้าคู่ชุดนะครับในนี้นะครับเก้าคู่ชุด สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า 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 หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าเรามาดูนะครับกับสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ สูตรแต้มรวมที่เข้ามาหนึ่งสูตรนะครับงวดที่แล้วลงเทียบชนสองสูตร สูตรหนึ่งผิดนะครับ ตัวชนก็เลยผิดนะครับ งวดนี้ก็เลยลองพิจารณาจากสูตรเดียวนะครับสูตรแต้มรวมนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรแต้มรวม สูตรแต้มรวมสองตัวบนนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับที่เข้ามานะครับเข้ามาที่เลขเก้าตัวชนผิดนะครับสูตรหนึ่งผิดนะครับ วันนี้ก็ลองพิจารณาจากสูตรเดียวนะครับก็จะมีแต้มสี่แต้มห้า แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดนะครับ ถ้าเรามาดูในเก้าคู่นี้นะครับก็จะมีคู่ สี่ หนึ่งนะครับแต้มห้า อันนี้แต้มเก้าไม่มีแต้มศูนย์ไม่มีนะครับแต้มหกนะครับ แต้มศูนย์ไม่มีแต้มหนึ่งไม่มีนะครับมี เจ็ด หนึ่งนะครับแต้มแปดนะครับที่ตรงแต้มก็จะมีอยู่ สามคู่นี้นะครับ อันนี้ถ้าเอาตามแต้มนะครับหรือใครชอบคู่ไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับในงวดนี้ แต้มรวมนะครับมีแต้มสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แต้มสองตัว บนนะครับ ก็จะมีอยู่สามคู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ว่าถ้า ดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ